สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,150.27 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,145.92 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดถึงบริเวณ 1,173.20 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,164.40 บวกขึ้นมาประมาณ 14.27 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการพุ่งขึ้นประมาณ 1.24% ในช่วงท้ายตลาดของวันอังคาร ขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการดิ่งลงประมาณ 2% หนุนให้เกิดแรงซื้อและคำสั่งซื้อเข้ามายังตลาดทองคำ ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากการขยับขึ้นของราคาน้ำมันดิบในตลาดไนเม็กหลังจากมีกระแสการคาดการณ์ว่าความต้องการน้ำมันดิบในตลาดสหรัฐอาจจะมีการเพิ่มขึ้นในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลังจากอุณหภูมิในสหรัฐอาจจะมีการเริ่มปรับตัวลดลง อย่างไรแล้วก็ดีเมื่อราคาทองคำขยับขึ้น ยังคงมีแรงขายทำกำไรออกมา ประกอบกับนักลงทุนยังคงลดต้องการการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเมื่อราคามีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์และดัชนี S&P ของตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่ 5 ติดต่อกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 0.897 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 724.460 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1727.23 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.68 มีการบวกขึ้นมา 0.11 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,614.90 จุด บวกขึ้นมา 1.16 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2474 มีการบวกขึ้นมา 0.0054 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 87.60 อ่อนตัวลง 0.21 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบในตลาดสหรัฐมีการปรับตัวขึ้น แต่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปรับตัวร่วงลง ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการคาดการณ์ที่ว่าโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐจะมีการปรับขึ้นอัตราการกลั่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งจะส่งผลให้อุปสงค์และความต้องการน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้นักลงทุนบางรายยังคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในสหรัฐจะลดต่ำลงในระยะเวลาอันใกล้ ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบยังถูกกดดันจากการคาดการณ์ที่ว่ากลุ่มโอเปกและผู้ส่งออกน้ำมันอาจจะไม่มีการปรับลดปริมาณการผลิตน้ำมันลงในการประชุมในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้ราคาทองคำยังถูกกดดันจากดาวโจนส์และ S&P ปิดทำนิวไฮหลังจาก volume ปริมาณการซื้อขายเบาบาง ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวขึ้นในวันอังคารโดยดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นวันที่ 5 ติดต่อกัน ขณะที่หุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยปรับตัวขึ้น โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับบวก 1.16 จุด หรือว่า 1.01% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.42 จุด หรือว่า 0.07% NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 8.94 จุด หรือว่า 0.19% หุ้นกลุ่มผู้สร้างบ้านปรับตัวขึ้น หลังจากมีรายงานผลประกอบการในอุตสาหกรรมดังกล่าวออกมาดีเกินคาด และมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อที่พุ่งขึ้นถึง 38% ซึ่งบ่งชี้ถึงความต้องการบ้านที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ดัชนี S&P 500 ทะยานขึ้นมากว่า 9% นับตั้งแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือนในเดือนตุลาคม โดยได้รับแรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสและรายงานผลประกอบการเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขณะที่ค่าเงินบาทในช่วงเช้านี้ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบเงินบาทต่อดอลลาร์ช่วงเช้าแกว่งตัวในกรอบขณะที่นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การเคลื่อนย้ายของเงินเยน ซึ่งหากอ่อนตัวต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยกดดันค่าเงินบาทและสกุลเงินในภูมิภาคได้ เยนทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 7 ปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์ในการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราในช่วงเช้าของตลาดเอเชีย ลงทุนขายเงินเยนออกมาหลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ สร้างความประหลาดใจในเดือนที่แล้ว ที่จะมีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะมีการชะลอการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ในเดือนเมษายน และมีแนวโน้มว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอาจจะมีการเลื่อนการปรับขึ้น VAT หรือภาษีมูลค่าเพิ่มออกไปอัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้อยู่ณระดับ 32.805 โดยดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะยังคงทรงตัวในกรอบ หลังจากขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาชี้นำทิศทางประกอบกับการอ่อนค่าของสกุลเงินเยนยังกดดันให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าตามไปด้วย แต่อย่างไรแล้วก็ตามดีลเลอร์ประเมินในส่วนของกรอบด้านล่างบริเวณแนวรับระดับ 32.90 บาท และกรอบด้านบนบริเวณระดับ 33 บาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,153 1,145 และ 1,130 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,175 1,185 และ 1,195 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,145 ถึงระดับ 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในลักษณะของการรอการ breakout เพื่อทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่ง เบื้องต้นหากราคามีการย่อตัวลงมาในโซนระดับ 1,153 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นักลงทุนสามารถเปิดสถานะซื้อเมื่อราคาย่อตัวเข้าใกล้โซนดังกล่าว และขายทำกำไรเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้น เข้าใกล้ระดับ 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึงระดับ 1,185 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่การอ่อนตัวลงหลุดระดับ 1,145 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นักลงทุนที่ถือสถานะซื้ออาจตัดขาดทุน เพื่อรอการเข้าซื้ออีกครั้งเมื่อราคาอ่อนตัวลงเข้าใกล้โซนระดับ 1,930 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ